เอาล่ะทุกคนก็สวัสดีนะครับผม จะมาแจ้งนะฮะ ผมจะสร้างแคนนะครับผมก็คือผมจะสร้างแคน มีกิจกรรมแจกเพชรนะฮะ ที่หนึ่งก็คือแบบกิจกรรมแคนแล้วก็คนที่ทำทัวร์ได้เยอะๆนะครับผมแล้วก็สงครามแคนได้เยอะที่สุดนะ ทำสงครามแคนผมจะแจกไปนะ มันจะมีอาทิตย์หนึ่ง7 เกมใช่ไหม จะได้อยู่ประมาณ150เพชรนะครับผมแล้วก็จะมีการ สร้างห้องซ้อมในแคนนะครับผมถ้าใครได้ที่1ก็จะได้ไป 1,000 เพชรแล้วก็ที่2ก็จะได้ไป550เพชร ที่3ก็จะได้300เพชรนะครับผม ผมจะสร้างแคนนะครับผม วันที่ไหนเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกที แล้วก็ ขอคนนะครับผมขอคนไม่เล่น panel นะไม่เล่น panel ไม่เล่นโปร นะครับผมแล้วก็ ไม่เล่นในคอม รับแค่มือถือนะครับผมอันนี้ผมไม่เล่นในคอมนะผมเล่นใน มือถือต่อคีย์บอร์ด โอเคนะครับผมกติกาตามนี้แล้วก็ผมก็จะ stream ใน stream ก็ จะมีผมไม่แจกแล้วกันใน stream ผมแจกไม่ไหวนะ แค่ทุกคนเข้ามาดูก็ดีใจแล้วก็เล่นแบกแรงคนดูนะไต่แรงคนดู โอเคครับผมแค่นี้ กติกาแคนผมจะสร้าง ขอคนจะเข้าจริงๆนะครับผมแคนเพิ่งจะสร้างนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีถ้ามีคนคอมเมนต์ว่าจะเข้า มีทุกอาทิตย์นะครับผมกิจกรรมแจกเพชร ในแคนนะฮะ โอเค ผมก็เคยสร้างแคนมาแล้วแหละแคนเก่า แต่ก็ยกเลิกการทำไปโอเคครับผมมาบอกแค่นี้นะ